เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆใครที่ได้ติดตามคลิปเมื่อวานนี้หรือคลิปล่าสุดของผมก็หวังว่าจะได้ทำตามแผนและก็มีกำไรติดไม้ติดมือกันบ้างนะครับผมมองว่า Bitcoin เนี่ยวิ่งไปเหมือน descending broadening wedge มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปต่อ target คร่าวๆก็คือ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าๆรวมถึง สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์โดยประมาณนะครับวันนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นมา confirm เป็นที่เรียบร้อยซึ่งวันนี้ผมมาอัปเดตสถานการณ์สั้นๆให้เพื่อนฟังกันพร้อมทั้งอัปเดตเอาคอยเล็กๆน้อยๆกันครับใครทันกระบวนก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับลุยสวัสดีเพื่อนๆชาว cryptocurrency เฮ้ย cryptocurrency วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบเอ็ด และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะก็อื่นนะครับเพื่อนๆสิทธิพิเศษใครที่คลิกลิงก์โอเคของผมเนี่ยนะครับที่อยู่ใต้คลิปหรืออยู่ใต้คอมเมนต์ของผมเนาะเพื่อนๆจะได้เข้าห้องเทรดฟรีแบบที่ผมพาเพื่อนๆเนี่ยเทรดในห้องไลน์นะครับก็ได้มีการอัปเดตไปอยู่สองเหรียญในวันนี้นะก็จะเป็น Bitcoin แล้วก็ Solana โดยประมาณง่ายๆครับเพื่อนๆใครที่อยากเข้าห้องเทรดแบบนี้นะครับฟรีตลอดชีวิตเพื่อนๆคลิกลิงก์โอเคสองจากนั้นเนาะโอนเงินเข้ามาเทรดแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code Line เนี่ยทักบอกแอดมินได้เลยนะครับว่าอยากเข้าห้องเทรดใครที่มีบัญชี โอ เค เอ็กซ์ อยู่แล้วอยากจะมาเทรดกับผมก็สามารถย้ายมาเทรดด้วยกันได้เนาะเป็นตัวอย่างที่ผมพาเทรดในวันนี้นะครับและก็กิจกรรมล่าสุดเลยนะครับเล็กๆน้อยๆจากผมเนี่ยเพื่อนๆก็ผมมีรางวัลให้นะสำหรับใครที่เทรดและก็เอา พี แอน แอล เนี่ยมาแชร์กันเนาะใครที่ได้เยอะสุดไม่ว่าจะเป็นลบหรือบวกเนี่ยผมก็นับหมดนะครับแจกรางวัลสูงถึง หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที เนาะก็แจกเป็น ยู ไอ ดี ละ ยี่สิบ ยู เอส ดี ที นะครับอ่ะห้ารางวัลต่อสัปดาห์เนาะก็ส่งมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้กันได้ครับคลิปล่าสุดเมื่อวานนี้เนาะผมก็ได้มองเป็นในฝั่งของ descending broadening wedge เนี่ยผมบอกว่าผมจะรอเขาย่อนะครับก็ตามลูกศรเลยสีเหลืองไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าย่อตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนช่วงย่อแถวๆประมาณช่วงช่วงนี้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเข้าไม่ทันเหมือนกันนะผมก็มาได้เข้าช้าเหมือนกันอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องตีมือตัวเองครับแหมตัวเองเนี่ยอาจจะผมเนี่ย รออีกนิดหน่อยนะแต่เขาไม่ยอมลงมาให้นะสุดท้ายก็ปรับตัวขึ้นไปเลยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตกรถขบวนสวยๆไปเลยนะครับทั้งๆที่มันเป็นแผนที่เราได้รอไว้อยู่แล้วเนาะซึ่งตอนนั้นมันเป็นช่วงน่าจะดึกอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้เข้า นะครับก็พลาดโอกาสไปเสียดายมากๆแต่ก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ก็ได้มีการเล่นสั้นกับเพื่อนๆไปบ้างนะครับอ่ะผมก็ได้บอกให้เลือก stop loss บางทุนแล้วเนาะใครที่เข้าทันตามแผนเมื่อวานใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับก็ดีใจด้วยนะผมได้บอกไว้แล้วว่าให้รอย่อเหมือนเป็น คิว เอ็ม แอล เนาะที่ผมได้บอกไปว่าเป็นไหล่ซ้ายหัวแล้วก็ไหล่ขวาเนี่ยนะครับอ่ะแล้วก็เป็นการ confirm broadening wedge ซึ่ง target คร่าวๆก็คือ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยมาถึงแล้ว แล้วก็ target คร่าวๆถัดไปของสภาพคล่องที่ สามหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ซึ่งปัจจุบันยังไม่ได้ขึ้นมาถึงเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้มีของอาจจะต้องรอย่อหน่อยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆมาเข้าแพงเนี่ยอาจจะไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่ จุดย่อที่ผมอาจจะมองเนี่ย โอ้โห มันอาจจะต้องลึกหน่อยนะเพื่อนๆ ช่วงราวๆประมาณ สามหมื่นหกพัน กว่าๆ หรืออย่างน้อยๆเนี่ยประมาณช่วง สามหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์โดยประมาณครับ อาจจะรอย่อแถวๆนี้ก็ไม่รู้ว่าจะลงมาหรือเปล่านะครับ สิ่งที่เราได้รอกันก็คือนั่นก็คือขา E จริงๆอาจจะเป็นการ confirm ขา E จากห้วงเมื่อวานนี้แล้วก็ได้นะครับ จาก broadening wedge ที่ผมได้บอกไป อันนี้ผมไม่รู้หรอก เพื่อนๆก็ตั้ง stop loss แล้วกันครับ stop loss ตรงนั้นนะคือจุดไหนนะ เพื่อนๆอาจจะต้องตั้งที่ low นี้เลยนะครับขา E ตรงนี้ A B C D E เนาะ อันนี้เราลุ้นนะครับ ฉะนั้นแล้ว stop loss ของเรานั่นคือตรงไหนนะครับอ่ะเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงหรืออาจจะสับสนนะ เพื่อนๆก็ถามตัวเองดูครับว่าถ้าเพื่อนๆจะเข้าตรงไหนก็ตามแต่ แล้ว stop loss ใต้ low เดิมตรงนี้ขา E เนี่ย เพื่อนๆคุ้มเสี่ยงไหม จุด ที พี อย่างน้อยๆก็เพียงแค่ สามหมื่นแปดพัน เท่านั้นนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะอันนี้มัน หนึ่งจุดสี่ เพื่อนๆโอเคไหม จะรอย่อก็ไม่รู้จะลงมาหรือเปล่านะครับ ถ้าลงมาจะเข้าไหมนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆจุด ที พี ของเราก็คือ สามหมื่นแปดพัน ถ้ามันเป็นการ confirm pattern นี้จริงๆนะครับ แล้วตลาดให้โชคแจกโชคเรามาจริงๆอ่ะโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปถึง ascending triangle ก่อนหน้านี้นะครับ เป้าอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันสามร้อย อันนี้ก็ค่อนข้างคุ้มได้ประมาณเกือบ สาม เท่า และถ้ามันเป็นการ confirm pattern triangle ตรงนี้อีกนะครับ ในขา E เนี่ยอาจจะลากยาวไปถึงช่วง สี่หมื่น หรือ สี่หมื่นสี่พัน ก็เป็นไปได้ เพราะว่าในมุมมองของการนับ wave เนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นไปด้านบนเนี่ยถึงช่วงประมาณ สี่หมื่น กว่าๆได้อยู่เช่นเดียวกันอ่ะฉะนั้นแล้วก็ต้องถามตัวเองครับว่าเพื่อนๆโอเคไหมกับการที่จะต้อง stop loss จุดนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าถ้ามีการไปหลุด trend line หรือไปหลุดขา E เมื่อไหร่ โอกาสที่เราจะไปเจอกันตามฟิโบนัชชีต่างๆ นั่นก็คือ สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสองพัน หรือแม้กระทั่ง สามหมื่น ดอลลาร์โดยประมาณเนี่ยยังคงมีโอกาสอยู่ทั้งหมดครับฉะนั้นแล้วจุด stop loss คือสิ่งสำคัญ ไม่ได้มีใครรู้อนาคตว่าราคาจะขึ้นหรือไม่ขึ้นหรือจะลงไหมนะครับไม่ได้มีใครรู้นะครับ เพื่อนๆต้องตีความเข้าใจให้ดี และก็จะสังเกตได้ว่าในฝั่งของ total market cap ที่ผมได้บอกเพื่อนๆไปนะ ว่ายังไม่ได้เห็นสัญญาณ bearish divergence กับ เอ็ม เอ ซี ดี ที่มันชัดเจนเหมือนอย่างในช่วงอดีตที่ผ่านมาอย่างช่วงนี้นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี มีการ cross กันลง แต่มีการ cross ขึ้นอีกรอบหนึ่งครับราคามีการปรับตัวขึ้นอีกรอบหนึ่งตลาดมีการปรับตัวพุ่งขึ้นอีกรอบหนึ่งผมรอจุดๆนี้อยู่นะเป็นการ confirm bearish divergence ใน time frame daily ในภาพใหญ่ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเนี่ยผมยังคงทำแนวต้านสำคัญเอาไว้อยู่ นั่นคือหมายความว่าราคาหรือตลาด crypto เนี่ยอาจจะมีการปรับตัวได้อีกสักรอบหนึ่ง ถ้ามันเป็นอย่างที่ผมได้คาดการณ์นะ ซึ่งผมอาจจะมองผิดก็ได้นะครับทำไมผมถึงต้องมองว่าอาจจะยังปรับตัวได้อยู่นะหนึ่งมาจากในฝั่งของ อาร์ เอส ไอ ยังคงยืนเหนือ ห้าสิบ ในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงยืนเหนือศูนย์แล้วก็เริ่มอ่อนตัวแล้ว ในฝั่งของ Sto เนี่ยก็อยู่โซน oversold ฉะนั้นแล้วผมก็เลยมองโอกาสที่ตลาดเนี่ยอาจจะมีนะครับโอกาสในการปรับตัวอีกรอบหนึ่งนี่คือเหตุผลสนับสนุนที่ผมยังมองมุมมองว่าอาจจะปรับตัวได้อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งถ้ามันผิดแผนนั่นก็หมายความว่าขา E ที่เราได้มองกันนะครับขา E ที่เรามองกัน เราก็แค่ต้องยอม cut ผมก็ต้องยอม cut ยอมถอยเหมือนกันนะครับมันก็จะกลายเป็นการร่วงมายังจุดต่างๆนั่นเอง ทีนี้มาดูต่อเนื่องในฝั่งของ ethereum นะผมก็มองเป็นในฝั่งของ Bull Flag ซึ่งผมก็มีการอัปเดตบอกเพื่อนๆในห้องไปแล้วแหละเนาะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยวิ่งมีการเบรกออกมานะครับ trend line ที่ไม่ผ่านไม่ผ่านตรงนี้ ใครที่มีของนะก็อาจจะต้อง เอส แอล แถว low เดิมนะครับหรือใครที่เข้าช้าเนี่ยเพื่อนๆ เอส แอล ตรงนี้เพื่อนๆโอเคไหมมันก็จะเป็นกรณีประมาณนี้นะครับประมาณนี้จุด ที พี ของผมเนี่ยยังคงมองไปแถวๆช่วงประมาณ สอง พันสองร้อย ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ ซึ่งจะเป็นในฝั่งของ supply zone แรกที่เราต้องเจอกัน แล้วก็จะเป็นในฝั่งของ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นว่าสัญญาณกับกับตัวเนี่ยเกิดขึ้นไหม เพราะว่าเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าแท่งเทียน bullish engulfing เนี่ยเกิดขึ้นแล้วในแท่งของเมื่อวานนี้สำหรับ ethereum เนี่ยจุด cut ก็ต้องเป็นหลุด low เดิม อันนี้เพื่อนๆโอเคไหม หรือเพื่อนๆจะรอย่อแล้วเข้าเทรดอันนี้ก็ตามแต่ ซึ่งผมไม่รู้ว่ากราฟเนี่ยจะย่อหรือเปล่า เป้าของ Bull Flag คร่าวๆ สักช่วงประมาณ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย โดยประมาณมาดูในฝั่งของ โอ เค บี ที่ผมได้มีการอัปเดตไป ซึ่งผมว่า โอ เค บี เนี่ยก็วิ่งค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน และจะสังเกตได้ว่าในฝั่งของ เอ็ม เอ ซี ดี ใน Time Frame Daily ก็เริ่มอ่อนตัวนะครับสัญญาณการกลับตัวใน Time Frame Daily ยังไม่ได้เกิด ผมมองว่า โอ เค บี เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวอีกสักรอบหนึ่งอยู่นะเป็นการย่อวิ่งไปเหมือน Bull Flag นะครับย่อรอบนี้และอาจจะพุ่งขึ้นไปบริเวณในฝั่งของด้านบนจาก Triangle หรืออาจจะขึ้นไปถึง Supply Zone เลยก็ได้นะครับแล้วค่อยย่ออีกรอบหนึ่ง sideway ระยะเวลานานอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับฉะนั้นแล้วในภาพระยะสั้นผมยังมองโอกาสว่า โอ เค บี นะอาจจะมีการปรับตัวอีกสักรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ลองมาพิจารณากันดูเนาะจุด เอส แอล ผมก็จะมองไปเป็นหลุด low เดิมนะครับไปก็เป็นในฝั่งของ เอ็กซ์ อาร์ พี ซึ่งผมมองว่า เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยก็ย่อมาถึงจุดที่น่าสนใจพอสมควรเป็น demand zone แรกนะครับ แล้วก็เป็นในฝั่งของแนวโน้มขาขึ้นจาก trend line ด้วยนะ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มอ่อนตัว Sto อยู่โซน oversold แล้วนะครับ ในภาพ Time Frame Daily เนี่ยก็ค่อนข้างอาจจะคุ้มเสี่ยงไหมเพื่อนๆก็ลองพิจารณากันดูเลยกันเนาะ ซึ่งผมจะมองว่าโอเค จุดที่มันน่าเข้าเทรดเนี่ย เอส แอล ก็จะเป็นแถวๆนี้ครับหลุด low เดิม เรายอมแพ้จุด ที พี อย่างน้อยๆนะผมมองเป็นช่วง high เดิมประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ โดยประมาณนั่นเองนะครับก็จะมองเป็นราวๆประมาณนี้ ซึ่งหลากหลายเหรียญนะผมก็แอบมองเป็นคร่าวๆเหมือนจะเป็น bull flag เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับง่ายๆครับใครที่อยากเข้าห้องเทรดกับผมห้องไลน์เทรดแบบนี้นะครับแบบ Exclusive ฟรีตลอดชีวิตเนี่ยนะครับแค่คลิกลิงก์ OKX เท่านั้นเป็นเงื่อนไขแรกที่เพื่อนๆต้องทำจากนั้นครับก็สแกน คิว อาร์ Code Line ได้เลยนะครับทักบอกแอดมินว่าอยากเข้าห้องแผนเทรดก็ฝากเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกๆแผนของผมเนี่ยมันจะได้กำไรนะแต่ผมมีการบอกนะครับความเสี่ยงต่างๆ ไว้ชัดเจน เพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมพูดคุยกันได้นะห้องนี้ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจแผนเทรดหรืออยากเทรดวันต่อวันนะครับแล้วก็อยาก money management ในการเข้าเทรดนะผมก็มีโน้ตไว้แล้วนะครับว่าเรา money management ยังไงนะครับในห้องไลน์ห้องนี้ก็ฝากมาเข้าร่วมพูดคุยกันเยอะๆนะครับก็ทิ้งท้ายกันที่ Bitcoin เพื่อนๆจะเห็นว่าเรามีการผ่านในฝั่งของเส้น เอส เอ็ม เอ ใน time frame มันนะก็เมื่อยืนเหนือเส้นสีเหลืองเมื่อไหร่นะครับเอาง่ายๆในภาพใหญ่เนี่ย Bitcoin ค่อนข้างที่จะดู bullish ซึ่งอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับเราจะเห็นได้จาก เอ็ม เอ ซี ดี ก็เริ่มปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์จะเห็นว่าเส้นเส้นนี้ยังคงมีแนวรับสำคัญของเราเนี่ยลากยาวไปถึงโซน สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ หมายความว่าถึงแม้ Bitcoin จะมีการปรับตัวลงมาแถวๆโซน สองหมื่นหกพัน ดอลลาร์ นั่นอาจจะยังหมายความว่า Bitcoin เนี่ยจะมีแนวรับสำคัญอยู่ตรงนั้น อาจจะยังเป็นการย่อเพื่อไปต่อได้อยู่นั่นเองนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับอดีตมีการย่อถ้ายังไม่หลุดเส้นนี้แบบเต็มๆแท่งแล้วก็ Bitcoin จะยังปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับแล้วใครที่มีของการย่อลงมาลึกขนาดนี้ก็อย่าเพิ่งใจหายใจคว่ำแล้วกันนะครับ ยังคงเป็นแนวรับสำคัญของเราในห้วงปัจจุบันอยู่นั่นเองครับ ก็สำคัญที่สุดนะผมได้บอกไปแล้วนะครับ มันจะไม่เป็นขาขึ้นหรือการจะปรับตัวขึ้นไปถึง สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่น อะไรก็ตามแต่ ถ้าปิดหลุด trend line เมื่อไหร่นะครับ เราก็แค่ยอมถอยยอมแพ้ นั่นคือจุด เอส แอล ของเรา และก็นั่นอาจจะเป็นการ confirm การปิดหลุดขา สี่ ที่เป็นขา E นะครับที่เราจะก้าวขาขึ้นกัน อันนี้เราก็ต้องยอมแพ้สิ่งที่ผมมองหรือคาดการไว้ ก็แค่จะผิดนะครับแล้วก็ยอมรับสิ่งที่เรามองผิดแค่นั้นเองแล้วก็รอหาจุดเข้าใหม่เท่านั้นเองนะครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจกับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครทันขบวนก็คอมเมนต์มาผมไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างกันหน่อยเนาะอย่าลืมกดไลค์กด sub คอมเมนต์พูดคุยและก็กระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่กับวันมันกับผมแล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ